ปาดนั่งกินนารีติ
แองกินารี
เออ
ฝั่งนี้
ไม่ไม่ใช่แค่น้องดูแลพี่นะคะ พี่ก็ดูแลน้อง ซอยน้องใส่คือกัน
เนี่ยอยากใส่เองแต่ว่าใส่ไม่ได้ไง
อ่า
ก็เลยอ๋อ
ไม่อันนี้มันต้องมีคนช่วยดูเพราะฉันมันสิกาพอถึง
เจ็บ
เออ
ออกปะ
อ๋อ
โมเมนต์จะเสียบใส่หูเลยติ
อันเนี้ยอันเนี้ยตัวนี้เจ็บ
สวยมากเลย อันนี้เป็นเซตเครื่องประดับ
ทำโทษว่ากันว่าอายมันก็เลยเจ็บ
โอ้ย เป็นเซตเครื่องประดับ เอ่อ ชุดลำ เบิ่ง เอาละมันสิบ่ทันขนาดพอใส่ให้น้องแล้วเป็นหยังเหลืออีกข้างนึงแหมพี่
หันมา
หันมาหันมาจ้ะ เออ อันนี้บ่ได้แม่นบ้านมีแต่อ้ายเด้เป็นผู้ใส่ให้น้อง โอ้บ่แม่นว่ามีแต่น้องได้ใส่ให้อ้ายซะดอกอ้ายเราก็ใส่ให้น้องอยู่กายมันซ้ำกันเด้ล่ะพี่ <laughs> บ่แม่นอันนึงอันความโลกอันนึงเงยขึ้นนะ นี่ไงป้าเทศดีเนาะ อ่า นี่ไง อย่าไปเน็กใส่ขมับน้องข้างหลายเด้อปัจจุบันเจ็บ
งานยาก
เจ็บดีดีเบิ่งเบิ่งเออ เอาเอาเออ <laughs> บ่ได้ปักใส่แต่ผมเด่นเสียบใส่เอาหนังหัว
พักใส่น้ำหัว
เออ
งานเสียบยาก
เอาเฝ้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 าจ้า